สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Tomuto กันอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่ในเกม Anime Warriors สอง นั่นเองมานี่คือภาคใหม่เลยนะ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่หายไปนานเลยนะช่วงนี้ติดเที่ยวด้วยเดี๋ยวจะมีคลิปเที่ยวย้อนหลังให้ดูแล้วกันนะเป็นคลิปสั้นๆนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า วันนี้เราจะเล่นอะไรกันยังไงบ้างเลือกอะไรดี อืม นี่ตัวกลางเท่อะ <laughs> อืมโอเคเลือกตัวกลางแล้วกันนะน่าจะไม่มีผลอะไรนะช่วงเริ่มเกมอาจจะเป็นแบบมาช่วยเราสู้ในช่วงแรกนะ โอเคเดี๋ยวเรามาปรับกราฟิกสูงๆก่อนเลยแล้วกัน โอเคภาพสวยขึ้นเดี๋ยวดูซิว่าเอฟเฟกต์การต่อสู้จะสวยงามขนาดไหน ไปรับชมกันเลยมา อืม อ๋อ map แรกน่าจะเป็น map ของโจรสลัดอะนะ โอเคตีไปตีไปตีไป เฮ้ยโอ้โหภาพสวยอยู่นะมีเอฟเฟกต์แบบว่าเวลาเงินแตกออกมาแล้วกระจายด้วยนะเออสวยดีอะ โอเคมี quest ให้ทำด้วยนะ อันนี้ spin อันนี้ gift ไม่ใช่อ๋อกดตรงกลาง <laughs> โอเค ปิดไปเลยไม่ดูเผื่อได้โชคดี <laughs> ผมเป็นคนไม่ชอบลุ้นนะดวงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยเรื่องเกมเนี่ย อือฮึ อืม ได้อะไรอ่ะอ๋อได้เพิ่มโชคโอเค <laughs> ว่าแล้วเชียวต้องมา loop นี้นะ โอเคหาโค้ดมาเติมเรียบร้อยละมาสุ่มไข่กันเลยดีกว่า ฟึบอืมโหแรงมาตัวแรกเลย <laughs> มาเปิดกันต่อเปิดกันต่อขอแบบ Legendary ได้ปะขอตัวดีๆหน่อย อืมโซโล <laughs> ทำไมโซโลอยู่ระดับ common นะ <laughs> ปึ๊บแหมเริ่มแล้วนะเริ่มมา loop เดิมอีกแล้วนะ common อีกแล้วนะไม่เอาเอาตัวอื่นมั่ง โอ้โหได้ไปแล้ว <laughs> ขอตัวดีๆหน่อยครับ Uncommon อือฮึ สีม่วงก็ได้สีม่วง เออ <laughs> common อีกแล้วครับผมอืม นะเลือกตัวดีๆใส่ปุ๊บ โอเคเป็นสามตัวนี้ก่อนแล้วกันนะมาไปทำ quest กันต่อเลย โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเดี๋ยวผมจะไปเติม game pass ทุก part เลยแล้วกันมา นี่เลย game pass ที่เราเติมกันเปิดหลายครั้ง แล้วก็ใส่ตัวได้เยอะขึ้น แล้วก็มีเพิ่มโชคนะแล้วก็เพิ่มเงินคืนคูณสองอ่ะแล้วก็ วี ไอ พี เปิดเร็วขึ้น auto click กระเป๋าโชคแล้วก็ super luck นะอืมโชคเพิ่มขึ้น นี่แล้วก็มีเงินคูณสองกระเป๋า teleport แม่เหล็กวิ่งเร็วแล้วก็เพิ่มโชคอันใหม่ล่าสุดนะ โอเคเติมกันหมดเรียบร้อยสำหรับ game pass เนี่ย มารู้เลยใช่ไหมว่าใส่สุดใส่เต็มแน่นอนเอ้ยโอ้โหพี่แจกตัวเราด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเขาท่าแฮะ เป็นตัวแบกเลยดิเนี่ย <laughs> นี่ใส่ได้เยอะขึ้นละจากสามตัวเป็นหกตัวเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวดูซิว่าเดี๋ยวเราจะไป speedrun กันไวขนาดไหนสำหรับการเติม part ครบทุก part เนี่ย โอเคเดี๋ยวเปิดเล่นกันก่อน <laughs> โอเค อืม อืมเรียบร้อยอ่ะใส่ครบละ ไปฟาร์มกันต่อ เหลืออะไรบ้างอ๋อเหลือเหลือไปรับของตรงนู้นโอเคมีกล่องให้รับของอยู่นะ อันนี้เป็น group chat นะต้องไป join group ในหน้าหน้าเพจเกมนะเออนี่จอยเรียบร้อยแล้วนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำ quest กันเลยดีกว่า ปึ๊บไปลุย ช่วงนี้แบบว่าต้องเริ่มหาเกมที่แบบจริงจังนิดนึงนะ <laughs> จะได้แบบว่าเล่นแบบไปสุดไปไกลๆได้นะ โอเค นี่อะไรอ๋อ skip <laughs> มีกด skip quest ได้ด้วยอื้อหือดีเลย อ่านี่ rank แรกเรา noob <laughs> แล้วก็ได้ เพิ่ม damage นะ <laughs> โอเค โอ้โหสบายเลยนะ มานึกภาพจากตัวแรกเมื่อกี้นะโอ้โหดู จิ้มแตกจิ้มแตกเลยทีเดียว โอเค ง่ายเลยทีนี้การทำ quest เราจะง่ายขึ้นเยอะหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย และว่าเกมของอันเนี้ย Anime Warrior สองเนี่ยมันเพิ่งออกมาไม่นานเลยนะทุกคนซึ่งถ้าใครที่จะเริ่มเล่นนะแนะนำให้รีบเริ่มเล่นเลยนะเพราะเดี๋ยวจะตามไม่ทันนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมัน map มันจะไปไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราจะแบบไปตามคนอื่นเขาไม่ทันนะนะอืม เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้รีบเล่นก่อนเลย โอเคตีไปตีไป โอเค โหง่ายเลยนะ <laughs> ง่ายเลยใช่ไหมสำหรับมือใหม่ คุ้มอยู่นะเพราะว่า game pass เป็นแบบ gift นะ ก็ให้แบบหาร้านดีๆหน่อยนะทุกคนหรือว่าใครที่รับ gift อะเอาแบบที่มีเครดิตหรือว่าผ่านกลางกลุ่มแอดมินเงี้ยนะ จะได้แบบว่าไม่ไม่โดนโกงไม่โดนหลอกกันนะ เนี่ยแล้วมันถูกมากเลยนะ โอเค ก็สำหรับใครที่งบไม่สูงมากจะเติมแค่แบบ auto click ก็ได้จะเติมเพิ่มใส่ตัวเพิ่มก็ได้เติมเพิ่มเย็นเพิ่มก็ได้คุ้มสุดนะ แต่ของผมนี่แบบเติมครบทุก part ไง อยู่ในระดับที่ว่าเหยียบพันนิดๆ <laughs> อยากจะจริงจังมากนะแบบเออเราเล่นเกม ยาวๆมันก็อยากเติม game pass ให้มันหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวคอยดูเอฟเฟกต์หลังๆนะทุกคนผมไปส่องมาแล้วคนที่แบบเขามีตัวเทพๆนะโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมาก skill ลงทีมหืมสวยงามนะ นี่ไงเปิดหกตัวแล้วได้แล้วสีม่วง อ๋อ เฮ้ย มาแล้ว regen ตัวแรก โอ้ my god เฮ้ย มันเปิดง่ายขึ้นหรือเปล่านะ เป็นเพราะเราเพิ่มโชคหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอเค สวยงามเลยนะ เปิด เรียกได้ว่าเปิดจบเร็วมาก ปึ๊บ อ่า เท่านี้ก็มี Legendary ตัวที่สองแล้ว <laughs> เห็นตัวเองมาเล่นด้วยยังไงก็ยังไงไม่รู้นะ นั่นมันแถมเข้ามานะ มันมีขวดลับ ช่องเพิ่ม โอเค ปึ๊บ โอ้โห <laughs> กลายเป็น easy game ไปเลยนะ แบบไม่งั้นน่ะแบบสามตัวนะ ต้องมานั่งเปิดทีละตัวอย่างเงี้ย โอ้โห เรียกได้ว่าดีมากเลยนะ เออ จะเติม pass แบบเปิดตัวได้เยอะขึ้น หรือว่าจะเติม pass สายได้เยอะขึ้นก็ดีนะ ทั้งคู่เลย คุ้มคุ้มคุ้มที่จะลงทุนอยู่ สวย map ต่อไป หมื่นห้าพัน โอเค ไม่น่ายากนะ ถ้าตีพวกนี้ตายง่ายขนาดเนี้ยนะ <laughs> สำหรับใครที่อยากเล่นจริงๆแบบสายฟรีนะ แล้วก็ไม่อยากเติมเท่าไหร่นะ แนะนำให้ไปโหลด Auto Click นะทุกคน และมันก็ยังมีโปรแกรมบางโปรแกรมด้วยที่เราสามารถเนี่ย เอาตัวเกมของ Roblox เนี่ย ไปเปิดในนั้นได้นะ เออ มีบางโปรแกรมนะทุกคน อันนี้ต้องไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันมาแล้วกันนะ ผมไม่สามารถแนะนำให้ได้นะทุกคน เป็นโปรแกรมในการจำลอง Android นั่นเองนะ ทำให้เราสามารถแม้จะปิดเกม หรือว่าปิดจอปิดแอปอะไรเนี่ยในเครื่องเราเนี่ย แต่ตัวเกมยังสามารถรันแล้วก็ยังเล่นได้อยู่นะ อืม ผมไม่แน่ใจว่ามันผิดกฎเกณฑ์หรือเปล่านะ ก็เลยไม่แนะนำให้เท่าไหร่แล้วกันนะ โอเค ลองศึกษากันดูแล้วกันนะทุกคน โอเค ตีไปเรื่อยๆเลย ตีไปเรื่อยๆ หลังๆเห็นมีแบบสุ่มบงสุ่มบัฟอะไร โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการมากเลยนะตัวหลังๆเลยนะ <laughs> เดี๋ยวคอยดูกันได้เลยนะทุกคนในตอนต่อไปนะ โอเค easy แล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห เลือด เลือดลดแบบไวมาก นี่เราเล่นแค่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย อื้อหือ อืม เรียบร้อย สวยงาม มีทำ quest เสร็จได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว มา ผมเร่งเวลาให้ดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราไปดูการฟาร์มแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่านะ ไป โอเค ก็หลังจากที่ตีตัวมาได้สักพักหนึ่งมา เดี๋ยวเรามาสุ่มตัวกันดีกว่า รอบนี้ต้อง mythic แล้วปะ <laughs> อื้อหือ common เพียบเลยนะ เออ เปิดไป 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 เรื่อยๆ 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 เนี่ย มุมไม่ได้ มุมไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> เออ เดี๋ยวเรากดเพิ่มโชคดิ ดูดิว่ามันจะช่วยได้เยอะไหม มีอะไรบ้าง มีเย็น มีเพิ่มเงิน มีเพิ่ม damage โอเค เรากดเพิ่มโชคไปละ เฮ้ย Legendary มาอีกแล้ว ดูซิว่า Mythic จะออกหรือเปล่า โห ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลยนะ โอกาสน้อยมากอะ เออ เร็วๆเร็วๆเร็วๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่มันไม่มีการันตีนะ ถ้าจะบอกว่าหนึ่งในร้อยเลยก็ได้นะ ยกเว้นแต่หลอดข้างบนนะทุกคนที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะ เป็น Legendary Pity นะ ก็คือเหมือนจำนวนการันตี อันนี้คือการันตี Regen นะทุกคน ห้าร้อย ครั้งนะ เดี๋ยวดูของ Mythic ว่าจะใช้ประมาณกี่ตัวนะ ไปไปไป อย่างที่ผมบอกนะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย หนึ่งร้อย เนี่ยต้องได้หนึ่งตัวประมาณนี้นะ ถ้าแบบไม่ผิดพลาดอะไรนะ <laughs> อันนี้คือการคำนวณแบบคร่าวๆเลย โอเค ดีๆหน่อย เร็วๆเร็วๆอ่ะ regen สักอีกสามตัวก็ได้อะ อืม เร็วๆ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  อุ้ย มันเห็น dungeon น่าจะลงไม่ไหวปะ เพราะเราเพิ่งอยู่ด่านแรกเองนะ <laughs> อีกไกลเลย โอ้โห ว่าจะลงคนเดียวได้นะ เออ เงินหมดแล้ว เรียบร้อย โอเค อ่ะ ม่วงหมดละ มี Legendary สามตัวนะ โห แต่ตัวที่แจกมาเนี่ย damage เราเยอะมากเลยที่เป็นตัวเราอะนะ คุ้มเลยอะ <laughs> น่าจะได้จากการเติมพาร์ทปะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็อันนี้ โอ้ เพิ่มโชคเพิ่มขึ้น โอเค เปิดไข่ไปเรื่อยๆนะ แล้วมันจะได้โชคเพิ่ม โอเค เยี่ยม ไป เดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อดีกว่ายาวๆ เดี๋ยวเร่งเวลาให้เลยกันนะครับ ไปเลย ไป โอเค เรามาถึงบอสกันแล้วนะทุกคน นี่ตรงบอสก็มีให้สุ่มไข่ด้วยนะ เออ เราสามารถกดฟาร์มบอสแล้วก็กดสุ่มไข่ไปด้วยกันได้นะ โอเค อ่ะ auto ไปเลย เดี๋ยวตั้ง อันนี้คือตั้งลบนะทุกคน เราเหลือบสีม่วงไว้กันนะ อ่ะ อันนี้คือเลือก buff ปะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราตีตัว quest ก่อนแล้วกัน อื้อหือ ตอนนี้เราก็ใกล้จะมาถึงบอสแล้วนะ กดสุ่มรอไปเลยดีกว่า มา มาหน่อย Mythic อืม คือ เดี๋ยวซิว่าจะได้ไหม Mythic มาหน่อย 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 อื้อหือ รัวๆรัวๆรัวๆ เหมือนเดิมแล้วกันนะ เพราะว่า ตอนนี้มันใช้เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันต้องเน้นเป็นแบบว่าเปิด เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ เปิดสุ่มตัวทิ้งไว้อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาแล้วกันนะ ไม่งั้นนะโหถ้ารอเปิดหมด ห้าพัน นะ กว่าจะหมดนี่แบบ เป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงอะคลิปอะ โอเค นั้นเดี๋ยวเร่งเวลากันก่อนแล้วกันนะครับ ไป และแล้วก็หมด <laughs> ได้ Legendary เพิ่มมา เฮ้ย หนึ่งดาวด้วย อื้อหือ น่าจะเป็นการเหมือนอัพขั้นนะ น่าจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นจากตัว Legendary ปกตินะ แจ่มเลย ไป ตีรัวๆ damage เราเริ่มพุ่งแล้วตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเน้นทำ quest ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เนี่ยมันต้องทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยตีอีกสี่ตัว โอเค แล้วก็มี quest รายวันด้วยนะ อืม มี quest รายวัน มี quest รายสัปดาห์ให้ได้ทำกันนะ เนี่ยลง Easy Dungeon มี Battle โอ้โห อีก อีกไกลอะ คิดว่าเราน่าจะยังลงกันไม่ไหวอะนะ โอ้โห damage เราเพิ่งเท่าไหร่เอง <laughs> ยังง่อยอยู่เลยเนี่ยเริ่มเกมมันต้องสู้ไปนิดสักหน่อยหนึ่งอะนะ อืม เก้าตัวละอีกตัวเดียว โอ้โห เพียบเลยปะเนี่ย อืม มาขายไปขายไปขายไปเยอะเกิน อันนี้น่าจะตอนแรกที่เรายังไม่ได้ล็อก auto sell นะ <laughs> เพียบเลยโอ้โห ลบตายเลยอย่างงี้ ไปลบไปลบไป ฟึบ โอเคก็ลบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เก็บตัวสีม่วงไว้ก่อนเลยไม่รู้ทำอะไรได้ <laughs> ดองไว้ก่อน อืมเนี่ยสี่สิบหก damage โอ้โหแรงกว่าตัวปกติอีกหน่อยนึงนะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ปล่อยฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะ เพราะเกมมันเน้นฟาร์มนะ แนะนำให้รีบทำ quest ก่อนนะทุกคน เพราะมันจะปลดสัตว์คีย์ด้วย แล้วก็ปลดเปอร์เซ็นต์ในการได้รับเงินเพิ่มขึ้นด้วยนะ จากการ ปล่อยฟาร์มมอนนะ อืม ปึ๊บ นี่สุดท้ายแล้วน่าจะเหลือตีบอสละอ่ะ โอเค หลังจากที่เรากดข้ามมา หลังจากที่ฟาร์มถึงบอสเสร็จนะ เดี๋ยวจะไปโลกต่อไปกันเลยแล้วกันนะ โอเคนะ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะต้องไปสุ่มตัวใหม่เพื่อให้ damage เรามันเพิ่มขึ้น แต่ก่อนหน้านี้ โอ้โห ต้องตีพวกนี้ให้ครบเพื่อเพิ่ม drop บอสนะนะ เอาเป็นว่าไว้ก่อนแล้วกันนะ ในส่วนนี้นะ เดี๋ยวเราไปข้ามโลกใหม่กันเลย และเดี๋ยวทีนี้เราจะไปสุ่มตัวโลกใหม่ล่วงหน้ากัน เพราะตัวโลกใหม่ damage มันต้องเยอะกว่าตัวปกติอยู่แล้วนะ เฮ้ย ปลดล็อกเครื่องทำ shiny ด้วย ไหนดูซิ พวกนี้ทำ shiny ได้ปะ ทำได้นี่ไง ใช้ถ้วยแปดถ้วยในการทำเป็น shiny ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะ drop จากบอส map นะ หรือว่าการลง Battle Raid นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวมาเปิดสุ่มกันเลย อืม ขอดีๆ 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 ขอตัวแบกหน่อย มาแล้ว Legendary หนึ่งตัว อืม เอาอีก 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 นี่ สองตัวแล้ว อันนี้จากเรื่องดราก้อนบอลนะ ไปเลยรัวๆรัวๆ map แรกนี่ของวันพีซ map สองดราก้อนบอล อืม อืม ขอดีๆหน่อย ดีๆหน่อย ฟึบ โอเค ได้เพิ่มอีกสองตัว เฮ้ย รอบนี้ได้เร็วนะ เปิดไม่กี่รอบเองอะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ทีมก็ โอ้โห หกตัว เรียงกันสวยๆเลยนะ ก็ราวๆนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ Anime Warriors สอง นั่นเอง มา ก็เดี๋ยวไว้ตอนต่อไปอ่ะ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์แน่นอน เยอะแยะไปหมดเลยนะ รอชมกันได้เลยนะครับ เล่นจริงจังแน่นอน เกมพาร์ทเติมหมดแล้ว <laughs> เฮ้ย เสียตังค์อีกจนได้นะ สำหรับเกมนี้ก็นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ part ต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้นะ บ๊ายบายครับ